ขอพระทัยเพคะ ทูลลาเพคะ
ปลิวอะไรมานะคุณนิสา
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันแย่จริงๆอ่ะตามเสด็จไม่ทัน เดี๋ยวเธอให้ใครไปบอกทางโรงครัวนะว่ากลางวันเนี้ยขอตั้งเครื่องเสวยอ่อนๆก็แล้วกัน
ดิฉันคิดว่าไปเสวยที่อื่นไม่ได้ไปเข้าเฝ้าเหรอคะ
ไม่ได้ไปไหนมาทั้งนั้นล่ะ
ค่ะ
องค์หญิงเพคะ อย่าทรงกันแสงเลยนะเพคะ
นิสา ต้องแย่อยู่คนเดียว
เปลี่ยนฉลององค์สักนิดเถอะนะเพคะ ตอนบ่ายจะได้เข้าเฝ้า
ทำไมนิสา หญิงเป็นยังไงเหรอ เจ้าชายเสนาบดีถึงทำกับหญิงอย่างเนี้ย หลายครั้งแล้วด้วย
อาจจะทรงวุ่นวายกับงานนะเพคะ เพราะภารกิจของเจ้าชายอะ มากมายหลายอย่างด้วยกันนะเพคะ
งานอะไรจะมากถึงอย่างนั้นเชียว นิสา หญิงน่ารังเกียจมากนักเหรอ
โธ่องค์หญิงเพคะ มันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกนะเพคะ
แม้แต่เจ้าชายพิริยพงศ์ ยังมาพูดกับหญิงดีๆ แต่เจ้าชายเสนาบดี ไม่เคยทอดเนตรเห็นหญิงเป็นผู้หญิงเลยทรงทำเหมือนหญิงเป็นเด็กตลอดเวลา
ซับพระพักตร์ซะหน่อยเถอะนะเพคะ
ดูสิ งานเลอะหมดเลย สารู้ไหม ไม่มีชายคนไหนในกุสารัฐในสมาพันธรัฐที่กล้าทำกับหญิง เหมือนอย่างที่เจ้าชายโอริสาทำกับหญิง
แต่เจ้าชายอ่ะไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยนะเพคะ หม่อมฉันน่ะขอยืนยัน
สักวันนะนิสา สักวันหนึ่ง จะเสียพระทัยที่ทำกับหญิงถึงอย่างนี้ หญิงจะไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้เป็นอันขาด เจ้าชายจะต้องทรงรับรู้ว่าหญิงไม่ใช่เด็กอีกต่อไป หญิงจะไม่ยอมแพ้นิสา จะไม่ยอมแพ้จริงๆด้วย
เพคะเพคะ ส่งรหัสมาเพคะ ดูสิเปื้อนหมดเลยเนี่ย